คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง
เนี้ยไปขอมาตอนแรกเขาจะไม่ให้ด้วยนะไม่ให้อีกแล้วเนี่ยไปขอมาจริงๆ
เขาบอกว่าจริงค่ะเมื่อกี้กดแบบกล่องแต่ออกมาเป็นชิ้นเหมือนกันเอาหรอ
ทุกคนกดใหม่กดใหม่ตอนนี้เหลือไม่เยอะตอนนี้เหลือแค่50 กล่องสุดท้าย
ใหม่กดใหม่ พี่พีสูตร C คือสูตรอะไรหมดแล้วนะคะตอนนี้ตะกร้าหมดแล้วนะคะโซเอาแล้ว
อ้าว
C หมดแล้ว
อันนี้หมดชุ่ม
หมด
ดีหมดค่
ชื้น
แล้ว
ะ
โอเคเราเหลือ2สูตร D กับ S ต่างกันยังไง D เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายเป็นผื่นง่ายเป็นจ้ำๆแดงๆอะไรเงี้ยเวลาใช้สกินแคร์ตัว S นี่เหมาะกับคนที่มีจุดด่างดำฝ้ากระอะไรแบบนี้นะมันช่วยผลัดเซลล์ผิวตัว S เนี่ยครับตัว D Dog ผิวแพ้ง่ายตัวนี้ผลัดเซลล์ผิว
คนที่เป็นผดบนคืนนี้หนูจะไปอ๋อไม่ได้เดี๋ยวของมันมาส่ง
เว้ย
หนูว่าแนะนำว่าคนที่แบบเวลาไปเจอมลภาวะต่างๆให้แม่เอาตัวนี้ไปเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องของผดเรื่องของแบบใช่ไหมคนที่
มันอ้วนแล้วมันน่ารัก
ใช่
แพ้ง่ายที่มีปัญหาเอาตัวนี้ไปเลย
สวยยัง
ทุกคน
แล้วหนูว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะลองคนนี้นี่มันยังไม่มาส่ง
แล้วหน้าตรงหน้ามันอ้วนแล้ว
เพิ่งกดเมื่อกี้
เราเติมสต็อกแบบกล่องสีฟ้าได้ไหมครับไปตัดแบบแผ่นออก
จริงสวยเกิน
ได้สิเพราะเห็นในแบบแผ่นมันมีเหลือ200ครับ
ใส่อธิพาค่ะ
ไปสลับสต็อกกัน
วันอาทิตย์ไปด้วยกันนะ
ทุกคนใครจะกดตอนนี้เหลือ40กล่องแล้วนะครับ
26 ตุลา
40กล่องสุดท้ายนะตัวมาร์กหน้านะ สีฟ้าหมดไปแล้วเดี๋ยวจะเติมใครจะเอาสีฟ้าไหมสีฟ้าเดี๋ยวเติมให้
หาเพลงไว้ยังคิว
ใครจะเอาสีฟ้าดันมาเลยค่ะพิมพ์มาเลยค่ะ
ใครจะเอาสีฟ้าไหมใครจะเอาสีฟ้าเดี๋ยวเติมให้อย่างที่บอกว่า49บาทมาเกาหลีแท้ๆนะครับ
อ่า
บินไปก็ไม่ได้ถูกกว่านี้จะบอกอย่างนี้ เอาสีฟ้าไหม เติมสีฟ้าได้ไหมครับ
ได้ครับได้
เพราะว่าเห็นมีสต็อกอยู่ในแบบแผ่นนะจะได้เอามาเติมเป็นสีฟ้า
วันนี้แต่งธีมอะไร แม่ลองคิดดูว่าหนูแต่งธีมอะไรกัน
วันนี้เหรอครับ ชุดแบบนี้จะเป็นอะไรได้ล่ะครับขุนศึกนะสิ
อ๋อไม่ใช่ละค่ะ
ได้5 กล่อง
ออกศึกค่ะ
ออกสื่อแบบนี้ตายศัตรูเห็น
<laughs>
เด่นเด่นตงาน
หัว ผมหัวเหอติดต้นไม้หมด
นี่เป็นหน่วย ไปสร้าง ไปก่อกวนศัตรูครับ <laughs> มาเดี๋ยวก่อน ถือว่าเราเติมได้ไหมครับ
เติมให้นะครับให้อีก6กล่องนะครับ
ได้อีก6กล่องสีฟ้าได้อีก6กล่องสีฟ้าไปไหนแล้ว
สีฟ้า
สีฟ้าได้อีกแค่6กล่องนะครับใครจะเอาสีฟ้าได้แค่6 กล่อง
กล่องแม่ก็กินไปแล้วเมื่อกี้
อย่างที่บอกนะว่าสีฟ้าเป็นเรื่องหน้าโกลเป็นสูตร hyaluronic acid นะครับได้อีก6กล่องสุดท้ายขายหมดเร็วมากและอย่างที่บอกว่าปกติอ่ะพี่น้ำหวานขายแผ่นละ299เนาะตอนเขาลดเองอ่ะยังไงก็แผ่นละ100นี่ไปขอเข้ามา49บาทใครจะกดได้เลยจริงๆ6กล่องสุดท้ายครับ6กล่องสุดท้าย
ทำไม
มา เดี๋ยวดูก่อนว่า จะหมดหรือยัง
ร้องเร็วขอให้รวยเร็ว
ขอให้รวยขอให้รวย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 
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว6 กล่อง
ตัวค่ะ
เหลือตัว D นะครับ ตัว D สีเขียวนะครับ แล้วก็เหลือตัว S นะครับ
เอาใหม่ใครจะกด2สีนี้ที่เหลือนะครับตัว D Dog เหมาะกับผิวแพ้ง่ายใครอ่ะชอบใช้เครื่องสำอางแล้วเป็นผื่นลองเอาสี
เร็ว
D ไปใช้เนาะ
หนูว่าตอนนี้เป็นผดที่หน้าอีกแล้วดูดิ
ส่วนตัว S เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำฝ้า ตัว S เพราะว่าตัวนี้มันมีส่วนผสมที่ทำให้ผิวเนี่ยผิวมาสก็คือคล้ายๆกับเรื่องการผลัดเซลล์ผิวค่ะ
รอยสิวใครเป็นสิวแล้วหายแล้วมีรอยสิวรอยดำเอาสีเหลืองไปใช้พวก dark spot ต่างๆแพ้ง่ายให้เอาสีเขียวไปใช้นะคะ นะ10 แผ่นนะแม่ถ้าแม่ซื้อกล่องหนึ่งอ่ะหนูซื้อไป5 กล่องละอันเนี้ยอาทิตย์สักประมาณแบบ2 อาทิตย์ครั้งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยได้สีเหลือง
flash sale จะหมดแล้วนะคะ
แต่ถ้าเนี้ยคือมาได้ในช่วงที่เราแพ้ง่าย
แม่กดไปเลย มา 49 บาทของเกาหลี ของคนไทยแผ่นนึงก็65
จริงๆแล้วอันนี้มีที่แปะในตรงคอด้วยนะครับไม่ได้มีแต่หน้านะโอเคเดี๋ยวเราจะไปสินค้าอื่นกันแล้วเพื่อความรวดเร็ว
บาทแล้ว
เราไม่ได้อยู่ดี
มาเฮ็ดกันทอ
อ๋อได้ครับ มาให้กดมาอีก1 นาทีนะครับ
มันไม่ติดเหรอ
เปิดอันนี้
อะไรเปิดตรงนั้น อ่ะพี่ขายก่อนค่ะแคปจะหมดแล้วค่ะ
Flash sale ตัวนี้กำลังจะหมดนะครับใครจะกดได้เลยสีฟ้าหมดไปแล้วสีฟ้าหมดไปแล้วแต่ถ้าใครอยากได้สีฟ้า
โอ้โห
แบบ
มีไหมพี่เจ
แผ่นยังกดได้นะแบบแผ่นยังกดได้นะครับเรากำลังจะไปถึงสินค้าตัวต่อไปอันนี้ว้าวมาก อันนี้ว้าว
เราต้อง
อ๋อ
ขั้นด้วยการเต้นก่อน
มันเข้าไม่ได้
ไม่มันบล็อกไง
ไม่มัน
10 นาทีอะ
เมื่อกี้มันยังไม่ลงขนาดนี้เลย
อ๋อ
มันหายแล้ว ตอนบล็อกมันไม่ลงด้วยซ้ำรอบเนี้ย แปลกแต่จริงอุ้ย
แต่มันยังขึ้น restrict อยู่เลย
เธอนี่ถ้าจะซื้อนะ เธอซื้อได้เลยนะ
รอมันดับไปก่อนไหม
เพราะว่ามันว้าวมากจริงๆ เชื่อหนู
มากดีมาก
พี่จุ๋มมา
ไปไหนแล้วอ่ะ
พูดหน่อย ความรู้สึก
อ๋อ Apple Watch
ของคุณ
นี่ซึมหมดแล้วรู้สึกแบบมันเย็นสบายแห้งแล้ว
แห้งยัง อุ้ยยังฉ่ำอยู่เลย
มันมีแผ่นแปะคอด้วยนะครับ
มันเย็น
จุ๋มทำหลุดไปแล้ว
เอาเหรอ
โอ้ยน่ากลัวเลย
ฮะ
อุ้ย
เฮ้ยอันนี้ดีจริงด้วย
อันนี้สูตรอะไรอ่ะ
เฮ้ยอุ้ย
อันนี้สีฟ้า
รอดอ่ะ
เฮ้ย
มันโกเลยอ่ะ
อุ้ยโกเลย
ใกล้ๆเอ๊ะ
มาดูดิ
จุ๋ ม
ไปดูใกล้ๆเลยอ่ะ
ชัดมาก
อันนี้อาจจะต้องกด
อันนี้น่ากดนะเนี่ย
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่
ซึมไวมาก
ไม่แต่ว่าทุกสูตรดีหมดแล้วยิ่งสูตรอีสุกอีใสอ่ะแดงเขาบอกว่าดีมาก
ทุกคน ใค รอยากกดพี่จุ๋มใช้สีฟ้ายังเหลือแบบแผ่นอยู่เหลือไม่เยอะถ้าใครจะกดแบบแผ่นนะ55 บาท
กดได้ยัง
กดแต่สีฟ้าไป
พี่จุ๋มเข้ามา
ต้องกดแล้วปะ
อันนี้ที่ว่าอีสุกอีใสก็น่านะเพราะว่ามันเป็นรอยแผลเป็นนะคะ
เดี๋ยว
พี่จุ๋มหน้าผ่องอุ้ยตอนแรกหนูจะให้พี่จุ๋มลองไอ้นี่กระจ่างเผื่อมันจะผ่องมาเหมือนนี่เก่ง
ทุกคน
หนูนึกออกปะ
อะไร
ปักแบบแผ่นให้แล้วนะ
คือปลาหมดแม่เหลือแต่ตัวแบบแผ่นค่ะ
ใครดี
ความจริง
น้องหญิงมาแล้ว
สีเหลืองขายดีมากนะคะในช่วง
ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เฉพาะมาร์คของเราไป
ที่เพราะว่ามันลดกับ
อยู่เจ๊เก่ง
ครึ่งแสนแล้วนะทุก
อ้าว
มาเพิ่มได้ไหม
คน
แผ่นก็หมด
มาเพิ่มได้ไหม
ได้
พี่จุ๋มมาเพิ่มอีกอันไหม
ค่ะ
ได้ค่ะมา
ทุกคน
ตัวนี้ทำให้หน้า
สีเหลืองอ่ะพี่น้ำหวานบอกขายดีมากอันนี้เหมาะกับคน
เหรอคะ
มีจุดด่างดำต้องการผลัดเซลล์ผิวให้ดู
อ๋อ
ไม่มีกลิ่นนะแม่
ขาวขึ้นเนาะ
อ่า
อยากมา
มันมีที่แปะคอด้วย
ตัวนี้ขายดี
แต่งหน้าอยู่มา
เอาเหรอ
คือราคา49 บาทเนี่ยได้ที่แปะคอไปด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ต้องหาแบบที่แปะคอแยกมันมาเป็นเซตเลยและเป็นเกาหลีแท้ๆนะ
นี่ดีมากเลย
จุ่มหน้าเงาเลยอ่ะ
ครับ
จริงๆเอามาก
เชื่อมไหมคะอุ้ย
หลับตา
พี่พีเชื่อมแล้ว พี่รอดอ่ะ
แล้วเป็นไงลองใช้ฟังก์ชันดูเดี๋ยวจะอธิบายถูก
หลับตา
มันมีฟังก์ชันไหนบ้างต้อง
หลับตาไงลืมตาทำไม
<laughs> แล้วดูเอาที่แปะคางไปแปะตา
ก็เดี๋ยวค่อยหยิบลงมามันไม่มีที่เก็บ
ดูนะมันมีแผ่นแปะคอด้วยครับ และเป็นมาร์คเกาหลีจริงๆแล้วเนื้อเป็นงี้
แล้วแผ่น
มันดีเนาะ
เนื้อ
ข้อดีนะแผ่นใหญ่
อ่า
ถูกต้องคนหน้าแบบ
ทุกคน
ดีมากเลยนะ
ได้
สีเหลืองตัวนี้เหมาะกับคนที่ต้องการความขาวขึ้นผลัดเซลล์ผิวนะตัวนี้ขายดีมากครับ
เปรี้ยวเปรี้ยว เอามือมา
แผ่น
และอย่างที่บอกว่าปกติอ่ะแผ่นเป็นร้อยนะนี่ให้แผ่นละ49
เอามือมา
แผ่นแล้วอ่ะ
บาท เหลือไม่เยอะนะครับเหลือไม่เยอะทั้งสองสีใครจะเอาสีเหลืองกดได้เลย
แผ่นนี้ได้ราคาถือว่าเพชรมันนิ่ม
สีเหลืองเหลือกี่กล่องครับ
แล้วมันซึมผิวดีมันเป็นแบบไม่เหนียวเหนอะหนะอ่ะ
คอมหลุดเยอะคุณแก้ม มาเข้าไป
น่าจะเหลือ20เองมั้ง
พี่จุ๋ม
พี่จุ๋มวันนี้ต่อ
เหรอ
ขึ้นตะกร้าฮอต
นะครับ
ดีม
แล้วค่
เลยไม่ทันได้คิว
าก
ะ
สีเหลืองเหลือแค่
จะหมดเวลาแล้วมั้ง
ขึ้นตะกร้าฮอต
12กล่องเท่านั้น
สีเหลืองเหลือ12กล่องสุดท้ายนะแล้วตัวนี้เขาบอกว่าขายดีเหมือนกันพอกับสีฟ้าเลยนะครับตัวนี้เ
แล้วค่ะ
เนี่ย
ป็นเรื่องการผลัดเซลล์ผิวรอยจุดด่างดำรอยสิวรอยฝ้า
รอยสิวถ้าแม่เพิ่งเป็นสิวมาแล้วแม่แกะสิวแม่มีรอยทิ้งตกรอยไว้ให้แม่เอาตัวสีนี้ไปถ้าแม่ไปเจอมลภาวะเยอะไปเจอฝุ่นเยอะหรือว่าไปเจอความร้อนมาแล้วรู้สึกว่าวันนี้หน้าแบบ กลัวเสี่ยงแพ้จังเลยให้เอาสีเขียวไปใช้ซึ่งหนูว่าชอบสีเขียวนะหนูกดสีเขียวไปสองเพราะหนูรู้สึกว่าหนูว่าบางทีหนูก็แพ้แบบเช่นแต่งหน้าบางทีเราแพ้แปรงแพ้พับอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ก็เอานี้ไปใช้ค่ะรู้สึกว่ารูขุมขนกำลังจะมีปัญหาให้เราเอานี้ไปใช้ได้เลยเนาะแต่สีเหลืองก็คือ เรื่องของความกระจ่างโอ้ยเขาทาแขนแล้วเขาทาแขนแล้ว เขาทา
มือ
ไม่แต่
แขน
ดีมาก
เมื่อกี้สีฟ้าหน้าโกลเลยนะแล้วสีฟ้าขายหมดไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้เลย
จริง
จริงๆเสียดายอ่ะ
ประทับจิต
ไม่เหนียวมือไม่เหนียว
มาเรากำลังจะไปต่อ
ใช่
อีกอย่างหนึ่ง
เพลงไหมยัง
มาเพลงมายัง
มา
อุ้ย1,100การได้ของใจหมดแล้วพี่พี
อุ้ยคิวต้องลองใส่ให้ฉันเว้ยเพราะฉันต้อง
ได้ไหม โอเค
เรามาดูกันว่าฉันจะ
มาทุกคน
รอด
ใครจะกดมาร์กกดได้นะครับ เดี๋ยวนะขอไปดูลิสติก
อุ้ยมันลดอ่ะ นี่เราวันนี้ดีเจนะคะน้อง อันนี้นะคะน้องหญิง
โซดาไฟ
อันนี้
เป็นพี่โซดาป๊อปค่ะ
ไม่ได้โซดาไฟค่ะ
อันนี้โซดาสิงห์นะคะ น้องโซดาสิงห์
โอเคหายไปแล้ว ที่
เป็นยังไงอ่ะพี่หญิง
จะ
เพลงไม่โตเลย
จริงหญิง
อ๋อ อ่ะอันนี้ก็ได้เปลี่ยน
เออเนี่ย
ขอโทษค่ะโซดาไฟขอโทษนะ
แต่นอนร้องไห้ เพราะมันทุกวันตั้งแต่โดนเขา
พี่ก๊อตค่ะ
ไปอ่ะ
มันอยู่ใกล้ลำโพง มันอยู่ใกล้
ก๊อตคำราม
พี่กอน เมื่อกี้ว้าค่ะเมื่อกี้ว้า
ดีเจคนนี้ต้องฝึกอีกเยอะ
ว้าโชว์ไปเลย
คืออะไรอะเมื่อกี้
ไม่
หญิงธรรมดาหญิงปิดตรงนี้ลูกหมุนตรงนี้เนาะ
เมื่อกี้พี่พีทวิ่งแค่ไม่ทัน
ตกใจเลย
ไป
ไป
เอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้นพ่อ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ไม่ได้เหมือนกัน จังหวะมันไม่โจ๊ะ หญิงรู้หมดว่าหญิงไปแต่ร้านเหล้าอ่ะมันไม่โจ๊ะอะ
เมื่อกี้เพลงไหนที่พี่บุ๋มชอบเต้นอ่ะ
แบบไปงานวัด
และอันนี้ล่ะอันนี้ได้ไหม
สามชา
มีใครรีมิกไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
สามชาสามชา
สามชา
หญิงสามชารู้จักสามชาไหมลูก
ที่เดี๋ยว3 ทุ่มลองเช็คอีกช่องนึงเลยนะ
เจ้าที่แล้ว
ฮะ30ยังแจ๋วเออแบบใช่ feel แม่ถูก
ขอโทษได้ไหมล่ะ
มาทุกคนทุกคน
โซดาไฟเอา
ตอนนี้
30ยังแก้ว
เรื่องการจำกัดมันหายไปแล้ว ใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ
พี่ว่า
แชร์ไปได้เรื่อยๆเลยนะ
ชอบแย่งซีน เจ้าที่แรงอ่ะ
แต่เจ้าที่ที่บ้านนี้แรงจริงวันนั้นนะ แก้วแตก
ทำไมอ่ะ
กับสคิวสองคนพั่วเลย
พี่ทำท่าอะไรอ่ะ ทำเนี้ยคิว
ทำไม ทำไม เอาก็เต้นไง ทำไมอ่ะ
โมจิ
เอาไปทำเป็นโมจิอ่ะยายอ่ะ
อ่ะไหนไหนคิวลองทำท่า
อุ้ยพอดีมือเลย
อ่ะพี่พีชอยู่หน้าเดี๋ยวแดนเซอร์เต้นข้างหลัง
พี่พีมีเครื่องหัวด้วยนะคะดู พี่พีอย่าดูเห็นหน้าหนูเขาจะดูว่าพี่พีเต้นแรงไง
ทำไมอ่ะ
นักร้องพี่ไปไหนอะ
ทำไม่ได้
ไม่
อุ้ย
มัน